พี่ก๊อฟแกเดินร้องเพลงอะไรมาเนี่ย
กูร้องไห้
เกิดอะไรขึ้นคะ
อีเจ๊ แกอยู่ก็ดีแล้วช่วยทำให้ฉันสนุกหน่อยฉันให้ 2,000
เกิดอะไรขึ้นกับแกวันเนี้ย
อืม
ไอ้ศักริน คืนนี้โดนจัดหนักจัดเต็มแน่
คุยกับใครเหรอคะทำไมนั่งยิ้มน้อยยิ้มใหญ่อยู่คนเดียวอ่ะ
คุยกับแม่
คุยกับแม่หรือคุยกับผู้
คุยกับแม่แต่แม่บอกว่ามีเด็กอายุ17มาจีบแม่
อุ้ย แม่เจ๊อายุเท่าไหร่แล้วเหรอ
75แล้วค่ะ
อุ้ย75ยังมีเด็ก17มาจีบต่อไปนี้นะพอใจจะไม่เครียดแล้วว่าถ้าแก่ไปเนี่ยจะมีใครมาจีบพอใจไหม
น้องพอใจคะ ต่อให้เราแก่แค่ไหนนะคะขอให้เราทำตัวแซ่บไปก่อนรับรองมีแต่คนอยากกินเราเจ๊บอกไว้เลย
หรอ
ใช่
แล้วแน่ใจเหรอคะว่าเด็ก17ที่มาจีบเนี่ยเขามาจีบไปเป็นแฟนไม่ได้มาจีบไปเป็นแม่
อุ๊ย งั้นเดี๋ยวเจ๊ต้องให้แม่ถามเด็กแล้วแหละว่าน้องๆกำพร้าแม่หรือเปล่า <laughs> เออไปก่อนเจ๊ไปทำธุระ นะ เจอกันเจอกันเอ้ย
อ้าวเจ๊ จะกลับมาเหรอจะไปไหนจ๊ะ
อ๋อฉันว่า จะไปดูร้านซะหน่อยอ่ะ
ดีเลยงั้นพ่อใจคะเราไปหาอะไรกินกันเล่นๆที่ร้านเจ๊ดีไหม
ก็ดีนะคะพาเจ๊ไปด้วย
เดี๋ยวเจ๊ไม่ได้ไปร้านเจ๊เจ๊จะไปร้านเพื่อนเจ๊น่ะ
เอ้าก็ร้านเพื่อนเจ๊ไปร้านอาหารหรือเปล่าล่ะถ้าใช่ก็ขอไปกินด้วยไง
ไปร้านขายเสื้อผ้า
ขายเสื้อผ้าประเภทไหนหรอฉันกำลังอยากหาซื้อชุดใหม่พอดีเลย
ขายเสื้อผ้าผู้ชาย
ดีเลยจะได้ซื้อเสื้อชุดใหม่ให้พ่อด้วย
ขายเสื้อผ้าผู้ชายแบบเด็กน้อยอ่ะแบบหนึ่งขวบ2 ขวบอย่างนี้เลยอ่ะ
ก็ดีเลยเหมือนกันพอใจจะซื้อฝากลูกเพื่อนพอดีไปด้วย
โอ๊ยน้องพอใจเลิกแกล้งเจสักทีเถอะค่ะ
ทำไมยอมง่ายจังล่ะคะเห็นแถมาตั้งนานแล้วเนี่ย
โอ้ก็แถไปทางไหนก็ดักเจทุกทางเลยอ่ะ
สรุปว่านัดผู้เอาไว้หรอ
อืม
ใครอ่ะ
พอใจรู้
พี่ก๊อฟแกเดินร้องเพลงอะไรมาเนี่ย
กูร้องไห้
เกิดอะไรขึ้นคะ
อีเจ๊ แกอยู่ก็ดีแล้วช่วยทำให้ฉันสนุกหน่อยฉันให้ 2,000
เกิดอะไรขึ้นกับแกวันเนี้ย
อุ้ย
อุ้ย
อยู่คนเดียว ก็คุ้นเคย อยู่สบายจนเคยเลยไม่คิดมีใครเจอบางคน น่าสนใจ ก็แค่พอพึงใจไม่ได้คิด